สวัสดีเพื่อนๆ NBS ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมนะคะ แล้วก็มาอยู่กับปัญหาที่แอมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะต้องประสบเหมือนกับแอมแน่นอน เพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์งานเอกสารไปสักพักหนึ่งนะคะ เราจะรู้สึกท้อแท้ในใจว่าเอ๊ะจริงๆเราแก่หรือเปล่าทำไมเราถึงมองไม่ค่อยเห็นปวดตาจังเลย หรือว่าจอโน้ตบุ๊กมันเล็กจนเกินไป รวมไปถึงเวลาที่เราจะต้องพิมพ์เอกสารแล้วก็มองเอกสารหนึ่งเพื่อมาพิมพ์ต่อ รู้สึกว่าจอมันใช้ไม่พอ วันนี้เราจะมาจบปัญหานี้นะคะ โดยการหาอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือจอเสริมที่มาใช้ร่วมกับการทำงานเอกสารนั่นเองค่ะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยจอเนี่ยมีหลากหลายสเปคมากๆ แล้วจอแบบไหนที่เหมาะกับเรา เพราะว่าราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันนะคะ ไปจนถึงหลักแสนเลย ฉะนั้นวันนี้นะคะแอมก็มีทิปทริคนะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆทีละข้อเลยนะคะ เพื่อให้เราได้จอที่ตรงสเปคกับการทำงานของเรามากที่สุดไปดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะที่เราจะต้องพิจารณาในการเลือกจอเสริมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของขนาดของจอเสริมที่เราจะซื้อมาค่ะ โดยปกติแล้วโน้ตบุ๊คที่เราใช้งานกันเนี่ยหน้าจอจะเริ่มต้นอยู่ที่ 14 ถึง 17 นิ้วนะคะ แล้วก็เวลาทำงานเนี่ยจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำงานเอกสารเยอะๆ ฉะนั้นจอเสริมเนี่ยควรจะต้องมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากขึ้น ส่วนตัวแอมแนะนำอยู่ที่ 23 นิ้วขึ้นไปนะคะ จะทำให้เรามองเห็นหน้าจอได้อย่างสะดวกมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆจะใช้ในเรื่องของการแคสหน้าจอจากโน้ตบุ๊กขึ้นไปเพื่อพิมพ์งานก็ทำได้สะดวกค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะ หรือว่าจะใช้ในด้านของความบันเทิงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าใครถามว่าแล้วจอแบบใหญ่ๆไปเลย 27 นิ้ว 30 นิ้วดีไหม ส่วนตัวแอมคิดว่ามันดีอยู่แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าจอมันใหญ่มาก แต่ว่าขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากขึ้น ราคาก็จะสูงมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเน้นแค่ในเรื่องของการทำงานเอกสาร แล้วก็ดูหนังฟังเพลงแบบกรุบกริบ แอมก็คงไม่แนะนำสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าฉันชอบความบันเทิงมากๆ แล้วก็จะทำงานไปด้วยนะคะ ก็จัดเต็มไปเลย 27 นิ้ว อันนี้ไม่ติดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารับรองว่าดูคอนเทนต์ได้แบบเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ สำหรับข้อที่ 2 นะคะก็จะเป็น panel ของจอเสริมที่เราจะเลือกใช้งานค่ะ จริงๆ panel หน้าจอเนี่ยที่เราเห็นหลักๆกันในจอทั่วๆไปที่ขายในท้องตลาดก็จะมี VA IPS นะคะที่เราจะเห็นกันแบบคุ้นชินอยู่แล้ว ทั้ง2 panel นี้นะคะจะมีลักษณะที่แตกต่าง แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันไปค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นจอ VA นะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือมาพร้อมกับ contrast ที่จัดจ้าน แล้วก็สีดำเข้มที่ค่อนข้างลึกนะคะ ฉะนั้นสามารถใช้งานได้ดีทั้งในด้านของเอกสาร หรือว่าในด้านของความบันเทิงค่ะ แต่ว่าก็จะมีข้อสังเกตด้วยนะคะว่าจอแบบ VA เนี่ยจะมองเห็นด้านข้าง ไม่ชัดเจนเท่ากับการมองเห็นในลักษณะที่เป็นหน้าตรงแบบนี้นะคะ ส่วนอีก panel หนึ่งนะคะก็คือ panel แบบ IPS ค่ะ จอ IPS เนี่ยสีสันสวยค่ะ แต่ในด้านของ contrast อาจจะไม่จัดเท่ากับจอ VA แต่ว่าข้อดีของเขาเลยเนี่ยก็คือเขาสามารถมองเห็นได้มุมมองที่หลากหลายมากกว่า มองด้านข้างก็มองเห็นค่ะ หน้าตรงก็มองเห็นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้ว 2 จอนี้เราควรจะเลือกจอแบบไหนดีนะคะ จริงๆ panel ทั้ง 2 นี้นะคะ แอมแนะนำแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็น panel แบบ VA นะคะ แอมแนะนำสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวในโต๊ะทำงานของตัวเอง ที่จะต้องนั่งทำงานที่โต๊ะคอมแล้วก็มองในลักษณะที่เป็นหน้าตรงค่ะ จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ ส่วนถ้าใครที่อยากได้จอ IPS นะคะ สามารถใช้งานได้ไหม จริงๆก็ใช้งานได้ค่ะ แต่ว่าจอ IPS เนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า แล้วก็มองเห็นได้ทิศทางที่หลากหลายกว่าอย่างที่แอมบอกไป ฉะนั้นถ้าเหมาะจริงๆ แอมคิดว่าจอ IPS เนี่ยน่าจะเหมาะกับห้องที่เป็นห้องประชุมมากกว่า ที่จะต้องมีคนมองจอจากหลากหลายมุมแล้วก็หลากหลายทิศทางค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดงบหน่อยก็เลือกเป็นจอ VA ก็ได้ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะที่เพื่อนๆควรจะต้องดูกันก็จะเป็นในเรื่องของอัตรา refresh rate ของหน้าจอเสริมที่เรากำลังจะเลือกซื้อค่ะ จริงๆ เบสพื้นฐานทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นของอัตรา refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 60 Hz ค่ะ ถ้าเพื่อนๆตั้งใจว่าจะซื้อหน้าจอตัวนี้ เพื่อมาเน้นในเรื่องของการทำงานเอกสาร แล้วก็ในด้านของความบันเทิงกรุบกริบทั่วๆไปเนี่ยอัตรา refresh rate 60 Hz เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบเล่นเกมด้วย แล้วอยากได้จอที่มีความ smooth มากๆ ก็อาจจะเลือกเป็นอัตรา refresh rate ที่สูงมากขึ้นค่ะ แต่ว่าก็แน่นอนนะคะ ถ้าอัตรา refresh rate ของหน้าจอที่สูงมากขึ้นเนี่ยก็จะมาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นด้วยค่ะ ถ้าส่วนตัวไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ไม่แนะนำให้เลือกสูงมากจนเกินไปค่ะ เลือกอยู่ที่ประมาณ 60 ไปจนถึง 75 หรือว่า 90 เนี่ยก็จะได้ราคาที่ดีมากขึ้น แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุดค่ะ ข้อที่ 4 นะคะจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ของหน้าจอที่เราเลือกมาเป็นจอเสริมค่ะ จริงๆ ปัจจุบันนะคะ หน้าจอเสริมเนี่ยที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมีกิมมิคลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางจอเนี่ยสามารถปรับเงยหน้า ปรับความลงแบบนี้ให้เหมาะต่อการพิมพ์งานหรือว่าการใช้งานได้ หรือว่าบางจอนะคะสามารถปรับเป็นแนวตั้ง ปรับขึ้นปรับลงคือปรับได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนอื่นๆเองก็ไม่น้อยหน้า อย่างเช่น ฐานบริเวณหน้าจอนะคะ ด้านล่างเนี่ยบางเครื่องเนี่ยสามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือของกระจุกกระจิกต่างๆ รวมถึงบางเครื่องเองนะคะ สามารถรองรับการชาร์จในรูปแบบที่เป็น wireless charge ได้ด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากิมมิคต่างๆ ที่เพิ่มเติมมาให้เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้ราคาของหน้าจอเหล่านั้นเนี่ย up สูงขึ้นมาด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ควรเลือกให้ตรงกับการใช้งานของเรามากที่สุดค่ะ เพื่อให้ราคาเนี่ยไม่สูงมากจนเกินไป ซึ่งจากทั้ง 4 ข้อนะคะที่แอมได้แนะนำเพื่อนๆทุกคนไปนะคะแอมก็มีตัวจอตัวหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศตัวนี้นะคะที่แอมรู้สึกว่าคุณสมบัติเนี่ยครบทั้ง 4 ข้อที่แอมแนะนำเลยแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในด้านของการทำงานเอกสารมาต่อเป็นจอเสริมหรือว่าใช้งานในด้านของความบันเทิงแบบกรุบกริบกรุบกริบมากๆนะคะรุ่นนี้จะเป็นตัวจอ Lenovo ในรุ่น L24E30 นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าครบทั้ง 4 คุณสมบัติที่แอมบอกไปเลยอย่างแรกเลยนะคะก็คือตัวจอรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 23.8 นิ้วนะคะความคมชัดระดับ Full HD นะคะ Panel VA ค่ะก็จะเห็นในทิศทางตรงได้อย่างคมชัดมากๆแต่ว่าจากที่แอมได้ลองใช้งานตัวนี้มานะคะมองทิศทางด้านข้างก็ยังเห็นเหมือนกันแค่จะชัดน้อยกว่าเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าไม่เห็นเลยนะแล้วก็
ขอบจอบางทั้ง 3 ด้านเลยค่ะ เวลาที่เราพิมพ์งานเนี่ยก็จะเห็นหน้าจอได้อย่างกว้างขึ้น ดีไซน์ที่บางเบามากๆ ทำให้เราสามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ประหยัดพื้นที่บนโต๊ะทำงานของเราด้วยค่ะ
ส่วนในเรื่องของสีสันนะคะอันนี้เป็นข้อดีของจอ VA ค่ะจะเห็นเลยว่าสีสันบริเวณหน้าจอคอนทราสต์เขาจะจัดจ้านแล้วก็ฉูดฉาดมากๆรวมทั้งบริเวณไหนที่เป็นสีดำเนี่ยก็จะดำค่อนข้างลึกนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้จอนี้ในด้านของความบันเทิงด้วยก็จะให้สีสันที่ดูสวยงามแล้วก็รู้สึกแบบเต็มตาเต็มจอเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนอัตรา refresh rate ของรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาสูงกว่าในระดับมาตรฐานหน่อยปกติจะเห็นกันอยู่ที่ช่วงประมาณ 60 Hz แต่ว่ารุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 75 Hz ค่ะก็จะมีความ smooth มากขึ้นเวลาที่เราใช้งานแล้วก็นอกจากนี้นะคะหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ AMD FreeSync ด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกิมมิคที่เพิ่มมาให้ในหน้าจอตัวนี้นั่นเองส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะคะอย่างที่แอมได้บอกไปในข้อที่ 4 เลยว่าปัจจุบันหน้าจอเนี่ยเขาจะมีกิมมิคที่ใส่มาให้เพิ่มเติมตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการปรับองศาการใช้งานหน้าจอค่ะเราสามารถปรับขึ้นแบบนี้ได้เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแต่ว่าจะไม่สามารถกดแบบก้มต่ำได้นะคะจะอยู่ในลักษณะที่เป็นหน้าตรงได้อย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็เงยขึ้นค่ะส่วนบริเวณฐานจอนี่ก็เป็นกิมมิคเช่นเดียวกันค่ะจะมีช่องไว้สำหรับวางโทรศัพท์มือถือด้วยหรือว่าจะวางเป็นกระดาษโน้ตแล้วก็ปากกาดินสอบริเวณด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อของตัวนี้จะมีมาไม่เยอะอันนี้เป็นข้อสังเกตละกันนะคะตัวนี้จะมีพอร์ตไว้สำหรับเสียบ HDMI ค่ะมีพอร์ต VGA แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรมาให้ทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันค่ะแล้วก็นอกจากคุณสมบัติทั้ง 4 ข้อนะคะที่แอมนำมาแนะนำทุกคนว่าเป็นคุณสมบัติที่เราควรจะพิจารณาก่อนที่เราจะซื้อจอเสริมมาใช้ในแง่ของการทำงานนะคะยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะนอกจากคุณสมบัติที่ตรงแล้วเนี่ยเราควรจะต้องปรับตั้งค่าหน้าจอให้ตรงกับการใช้งานของเราด้วยค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้แอมจะปรับตั้งค่าให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันด้วย เวลาที่เราทำการซื้อจอเสริมมานะคะ สิ่งที่แอมอยากให้เพื่อนๆทำการตั้งค่าก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการตั้งหน้าจอว่าเราจะใช้งานหน้าจอในลักษณะแบบไหนนะคะ โดยการกดไปที่ Windows แล้วก็ตัว P แบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเป็นในรูปแบบที่เป็น Duplicate ค่ะ ทุกคนก็คือเป็นเหมือนการ cast หน้าจอจากโน้ตบุ๊คของเราขึ้นไปที่ตัวจอเสริม เราจะเห็นเหมือนกันทั้ง2หน้าจอเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆอยากใช้จอแยกกันก็คือจอหนึ่งเราอาจจะเอาไว้ดู YouTube อีกจอหนึ่งเราเอาไว้พิมพ์งาน เราก็สามารถเลือกเป็นโหมดที่เป็น Extend Mode แบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่เราก็เลือกแบบนี้ได้เลย ทีนี้เราก็สามารถใช้งานแยกกันได้เลยค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะ ด้วยความที่จอที่แอมนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ค่ะ เป็นจอของทาง Lenovo เขาจะมีซอฟต์แวร์ที่เอาไว้สำหรับการปรับตั้งค่าตัวหน้าจอด้วยนะคะ ชื่อว่า Lenovo Artery นะคะ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับตั้งค่าหน้าจอเพิ่มเติม เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุดได้ค่ะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะนำหน้าจอตัวนี้ไว้ใช้ในด้านของความบันเทิงดูหนัง เราก็สามารถเลือก Scenario โหมดของหน้าจอของเราได้ ก็เลือกเป็น Digital Cinema แบบนี้ก็ได้ ก็จะให้ลักษณะสีสันความสว่างที่เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าจะใช้ไปเล่นเกมเราก็สามารถปรับตั้งค่าได้ ถ้าใช้ในด้านของการทำงานทั่วๆไปอาจจะเลือกเป็น Panel แบบ Native แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความสว่างหน้าจอรวมทั้ง Contrast นะคะของหน้าจอเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ตามที่เราต้องการเลย ถ้าอยากได้ Contrast เพิ่มขึ้น เราก็สามารถกดเลือกแบบนี้ได้เลยค่ะ รวมทั้งถ้าเลื่อนลงมานะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมี preset เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เราสามารถเลือกเป็นโหมดที่เป็น sRGB ได้ด้วย เลือกเป็นโหมด Warm ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่จะต้องใช้งานในด้านของการพิมพ์เอกสารเยอะๆ ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีโหมดที่เป็น Low Blue Light หรือว่าโหมดที่ช่วยในเรื่องของการลดแสงสีฟ้า เพื่อทำให้ขณะที่เราพิมพ์งานนะคะ ไม่รู้สึกเมื่อย หรือว่าล้าตาขณะที่เราใช้งานค่ะ แล้วก็ช่วยถนอมสายตาของเราได้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะปรับนะคะ จะอยู่ในส่วนของ Setting ค่ะ แล้วก็ Display นั่นเอง ถ้าเราเข้าไปก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย ที่แอมแนะนำให้ปรับเนี่ย เพราะว่าในส่วนนี้ค่ะ จะทำให้เราสามารถทราบได้ว่าเรากำลังใช้จอไหนเป็นจอหลักอยู่ แต่จริงๆ ปกติจอหลักอะที่มันตั้งค่าไว้ตอนแรกก็จะเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากปรับเพิ่มเติม ให้จอเสริมของเรากลายเป็นจอหลักก็สามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราซื้อจอเสริมมา ตัวความสูงของหน้าจอเนี่ยก็จะไม่ได้มีความสูงที่เท่ากับโน้ตบุ๊กของเราอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาปรับตั้งค่าให้มันอยู่ในองศาที่เหมาะสมแบบนี้ แอมให้จอเสริมเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเท่ากับที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ เพื่อให้เวลาตอนที่เราใช้งานนะมันใช้งานได้สะดวกมากขึ้น อย่างง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นการที่เราจะเลื่อนเมาส์ไปอีกจอหนึ่งก็จะเห็นว่าเราสามารถเลื่อนไปได้สะดวกมากขึ้น เพราะว่ามันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นองศาเดียวกับที่เราทำการตั้งค่าไว้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมอยากจะแนะนำตอนที่เราไปเลือกซื้อจอเสริมค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของผล test ด้านสีสันของหน้าจอค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานด้านเอกสารอาจจะไม่ต้องการผล test ที่สูงมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในด้านของการใช้งานด้านกราฟิกอาจจะต้องเน้นผล test ตรงนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะต้องมีความเที่ยงตรงมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งอย่างตัวจอตัวนี้ Lenovo L24E30 ตัวนี้เราก็ได้ทำการ test ไว้ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับผล test ที่ทางแบรนด์ได้ทำการ test ไว้ แต่ว่าก็จะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะคะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เราทำการ test นั่นเอง ซึ่งโดยรวมนะคะผล test หน้าจอตัวนี้ก็ให้สีสันที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ อย่างเปอร์เซ็นต์ sRGB เองนะคะ ก็ให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงถึง 94% เลย ซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียวค่ะ NTSC อยู่ที่ 65%ค่ะ ส่วนตัว Adobe RGB เนี่ยจะอยู่ที่ 70% แล้วก็ตัว P3 เนี่ยจะอยู่ที่ 71%ค่ะ โดยรวมถือว่าทำงานเอกสารได้หายห่วงอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ในด้านของความบันเทิงได้ดีด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับทิปและก็ trick นะคะ ดีๆ ในการเลือกจอเสริมที่แอมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาจอมาใช้ในด้านของการทำงานเอกสาร รวมทั้งในด้านของความบันเทิงก็ตอบโจทย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรับรองว่าทิปและก็ trick ที่แอมนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆทุกคนเลือกตัวจอได้เหมาะสมกับการใช้งานของเรามากที่สุดแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาสบายกระเป๋าด้วยนะคะ อย่างตัว Lenovo ที่แอมนำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูในวันนี้เนี่ยเป็น Lenovo ในรุ่น L24E30 นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย
ราคานะคะก็จะอยู่ที่ 4,290 บาทค่ะ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกจอในด้านใดบ้าง ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอมจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel NBS ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ